สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งผ้าไหมของป้าดอนเนาะค่ะ กะเฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะอันหนึงเนาะค่ะ ทอแล้วแล้วนี่ก็เจ้าของเล่าเนาะค่ะ อันบอกลายแหน่ป้าดอนว่าอันใดแหน่ ที่แรกๆอะ
อันลายแรกลายที่หนึ่งนี่เขาเอิ้นว่าลายกุญแจใหญ่ค่ะ
ลายกุญแจใหญ่
กุญแจใหญ่
สี
สีน้ำตาลทอง
น้ำตาลทอง
ต่อมาลาย
ต่อมา
ผืนที่สองชิ้นที่สองนี่ก็เป็นขอสิริวัลกับน้ำตาลทองคือกัน
ค่ะขอสิริวัณวลีเนาะค่ะ
ขอสิริวัลวาลี
ค่ะน้ำตาลทอง
ต่อมาก็สร้อยดอกหมาก
สวยดอกหมากอันนี้จะเป็นชุด
สร้อยดอกหมากเป็นชุดมีพื้นน้ำค่ะ
เนาะค่ะ มี
น้ำตาลทองคือกัน
ชุดน้ำตาลทองเส้นยืนอันเดียวกันแม่นบ่ป้าดอน
แมนแมน
ค่ะอันนี้
พื้นกับน้ำตาลทองคือกัน
ค่ะสร้อยดอกหมากค่ะ ลายเอกลักษณ์ของมหาสารคามเนาะค่ะ
ต่อมานี่ก็
ค่ะเป็นชุดเนาะค่ะ
ชิ้นที่สาม สร้อยดอกหมากเป็นชุดค่ะ
นี่ค่ะตีนทางตีน นี่ค่ะต่อมาอีกนะคะ
ต่อมาก็เป็นกุญแจน้อย กุญแจน้อย
สีเดียวกันบ่
สีน้ำตาลทองแต่ว่าเอาเขียวตัด
เขียวเขียวตำ
เขียวตัด มีหยังละเขียวเอาใส่เขียวตัดจ้ะ อันต่อมานี่ก็เป็นขอ ไม่หยังละขอเพิ่นเอิ้นขอไอ้ โทรศัพท์ พะนะเพิ่นว่านะ
ค่ะโทรศัพท์
เพิ่นเอิ้นว่ามีโทรศัพท์พะนะว่า
ค่ะจะเป็นรูปโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ
เป็นรูปโทรศัพท์ใส่หู เพิ่นพาว่า
เออก็เฮ็ดไปก็
กะสีฟ้าใสค่ะเอิ้นสีฟ้าใสมันเด็ดหลายชิ้นอยู่มันเหลือชิ้นเดียว
โอ้เหลืออยู่ชิ้นเดียว
ฟ้าใสเหลืออยู่ชิ้นเดียวอ่ะ อันนี้ก็ม่วงสดม่วงสดก็เป็น
ม่วงสด
ก็มีกับพื้นสีม่วงสดตัดกันล่ะบ่มีสีตัดดอกม่วงสดหมด
สร้อยดอกหมาก
สร้อยดอกหมาก แล้วก็ต่อมาก็เป็นของ สีม่วงสดคือกันจะแกว่าลายหยังเนาะบ่หูจักลายมันเป็นลายสมัย
ลายอันนี้ก็จำ บ่ได้
ลายผู้เฒ่าพื้นบ้านสมัยเก่าล่ะแกว่าสิว่าลายหยัง
ค่ะ ก็เฮ็ดได้แต่ว่าจำบ่ได้มันหลายเนาะค่ะ
บ่หูจักลาย
ค่ะผู้ใดรู้จักก็แล้วแต่สิว่าไปเนาะ
แต่ว่า ก็เอิ้นสีม่วงสดล่ะค่ะ
ค่ะก็งามค่ะ ก็มีแต่งามๆล่ะค่ะของป้าดอนค่ะ ค่ะ มีทั้งชุดมีทั้งผืนเดียวนะคะค่ะ FC พี่น้อง ทุกคนทั้งหลายเนาะค่ะเพื่อนในประเทศต่างประเทศเนาะค่ะสนใจหรือว่ามักอันไหนก็ ทักทายมาได้เด้อค่ะเด้อป้าดอนเบอร์โทรอีหยังป้าดอน
เบอร์โทรกับสิได้เบิ่งแล้ว
ค่ะถ้าจำบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะเอา
จังเอาไม่ก็ได้ดอก
จำบ่ได้ก็
ทักมาหา
ติดต่อมาทาง
ตั้ง
ยายกายก็ได้นะคะ
ยายไก่
ก็สิ
บ้าน
จังค่อยสิให้เว้ากับเจ้าของเพิ่นเอาเองเนาะค่ะ
ทงนี่ล่ะ แม่นทักเบอร์ยายกายโลด
ตกลงกันเอาค่ะ งามค่ะ
เบอร์โทรศัพท์มันบ่กดบ่หู มันเคยกด
อย่าอันนี้ก็ <laughs> ในอันนี้ก็มีนะคะ ในถังก็มีเก็บไว้ นี่ค่ะ
สีม่วงสดลายกุญแจก็มีกุญแจน้อย
ก็มีอยู่ในนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นไหมที่ย้อมแล้วแม่นบ่
แม่น
ไหมย้อมแล้วย้อมเหลืองสีเหลืองเนาะค่ะ
พร้อมมัดหมี่
สีเหลืองย้อมไว้เพื่อว่าสิมัดหมี่นั่นล่ะค่ะ เจ้าของนำแน่เนาะโซ่นำแน่เนาะ คนตำคนทอเนาะค่ะมาโชว์นำกันตัวเนาะ ค่ะ ผู้ใดสนใจเด้อค่ะทักทายมาค่ะ
ย้อมแมวย้อมไม้ขาย
ย้อมไหมคักๆไหมบ้านคักๆเด้อค่ะเด้อนี่ ไหมบ้านเฮานี่ล่ะ เฮ็ดเอาเองทอเอาเอง
อยากสิตาย
<laughs> โอเค เบิ่งชัดๆเลย เบิ่งอิ่มๆเต็มๆ ให้พ่อๆโลด ว่ามักผืนใดกะ เลือกเบิ่งแต่ว่าที่ทอไว้ก็มีอยู่หลายผืนอยู่หลายอันอยู่ อันนี้ก็เอา ออกมาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อน จ้าขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า